ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม 120,000 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่ห้างสายใต้ใหม่ครับนี่เวลาเที่ยง 22 นะครับ ก็ค่อนข้างมาสายนะครับ ตามมาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อ้าวโอ้โหสวัสดีครับพี่สวัสดี เฮงๆครับพี่
เปิดเราเลย
โอ้โหเปิดเราเลย
อยากได้อะไรก็จัดไปเลย
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ
สวัสดีครับเฮงๆครับผม
มาแล้วปีฮะ
ไม่เจอ
10 กว่าปี
ไม่เราไม่เจอ10 ปีนะ
ยอดมงเหลือง
ไม่เจอมายาวไง
ยาวไกล
ผมมีพออะไรจะไปแกงกินได้
ไม่มีทางเลยดิ
ที่มีมุมนะ
อ๋อ
เปิดตัว
ดูนี่หน่อยนะ
หยิบเลยลูกพี่
พออะไรมีเอาไปแกงได้มั้ย
ใหญ่บ้อมเลย
หน้าเบลเลย
อันนี้
อันนี้ 3,000
25ไม่ได้เหรอ
28
28
28
เนี่ย รัดผิด
5
ไม่ได้
ลองต่อดู
หน้าแก้ม
เมื่อเช้าจะอุ่นหน้าแหกหน้าแม่งเปิดผิวอย่างนี้เลยนะเกลียดซื้อ
เนี่ยพอเผยอะ
ก็เผย5,500
เนี่ยพ่อชม
เขาชม มันซื้อมา4 อัน 5 อัน
อย่างพ่อชมแพงไหม
เขาชม 3,500
35ยังอยู่เหมือนกัน
นาโต อย่าเหนื่อยดิ
แล้วโตไปเลยครับ
ถ้านาโตเหนื่อยแล้วพวกผมน้องๆจะอยู่ยังไง
หมายถึงเดินเหนื่อย
เดินเหนื่อยผมก็เดินตั้งแต่เช้าเนี่ย
อย่างนี้เนี่ยองค์เนี้ย
อันนี้อันนี้80
เนื้อออกดำ
โตไปเลยครับ
นาโตขึ้นไปคุยกับผมก่อน อันนี้ 5,000
อืม
โคตรเหมือนกันกับผิวด้วย
ผิว
เป็นเงินเป็นทอง
นะคุยกัน น้าเหลือเยอะแล้วเป็นกำลังใจพวกผมนะ
เนี่ยองค์เนี้ย
ตีน้าองค์6,000แล้วกันเรียบร้อยทั้งคู่ น้าลองดู
มันไม่ได้ข่าวนะ
น่ารักคนละแบบ
ครับเหลือเวลา10 นาทีนะครับอาส่วนที่4ใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจับรางวัล510รางวัล ส่วนที่4 ใส่ชื่อครับใส่ส่วนผิดแจ้งทีมงานไว้เลยนะครับ
คู่ 9,000ได้ปะ
ตกเมื่อไหร่
45
เดี๋ยวกดพิมพ์แป๊บนึง เอาตัวสุดที่นะ ได้หน่อยหนึ่งกินเฉลี่ยมีถูกองค์แพงองค์ซื้อมา
ใกล้ใกล้
เอา10,000
ใกล้เคียง ได้ยังพี่สวัสดีครับผม
นั้นต่อองค์ไหนมีคนต่อองค์5,800นะเนี่ย
อืมพอได้พี่
น้าลืมจุ่มมีคนต่อนี้5,800ไม่ได้ขาย
เหรอ
เอาน้ำ10,000 2 องค์
65ได้หายาก
อืม
อันนี้ต่อต่ำโหลดลงมา14ได้ไหม
น้าต่อขนาดนี้แล้ว15,000 บาท
14ตอนนี้จริงๆมันยากซื้อ
ผมก็อยากขายนะ15,000
ราคานั้น ไม่ตอนนี้ไม่ง่ายเชื่อจริงดิ
ผมรักน้า15,000
ไม่เป็นไร
ไปเถอะ
ต้องเรียกหมู่กัน
เออหมู่กัน
มู่กัน
ไปจมูกโตเราพวกกัน
ไม่ใช่นะผมจริงๆนะผมโคตรห่วงเลยแต่ผมให้นะ
ต้องจัดเชื่อผม
ไม่มีใคร
ผมก็ไม่รู้ก็เอาไปเสี่ยงนะพี่จริงๆนะชั่วโมงนี้
ดาวไป
ซื้อได้มันซื้อตรงที่เป็นพิมพ์มาเนี่ย
เป็นพิมพ์นะกว่า
มันยังไม่เจอสวยสวยมากๆแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่เจอแล้วมันก็ต้องอย่างเงี้ยเพื่อลูกค้าไปนั่น ของผมเป็นเท่าไหร่เว้ยนะ
28 14 10,000 26,800
26,800
ตรงกลางนะครับ จะมีตู้ L แล้วก็ตู้ตรงนะครับ
เนี่ยครับเรียบร้อยครับผม
ลูกค้าท่านใดสนใจเดินไปดูได้เลยนะครับ หรือมาติดต่อที่ ออฟฟิศได้เลยนะครับ
อันนี้แยก เดี๋ยวกระเทาะ
ได้
อันนี้พี่แยกไว้อ่ะ
ไป
พี่แต่พี่ขอบคุณครับ
เฮงๆครับผม
พี่ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
เฮงๆครับพี่เดี๋ยวเที่ยวนะครับผมครับ40ได้ไหมครับเฮีย
เอาไป43แล้วกันแหม
หลังสวยไหมหลัง
เรียบเดิมสวยเก็บเดิมหมดอ่ะ
เก็บเดิมหมด
จะเลือกเก็บพระสวยไม่สวยไม่เอาเลยแตกเติกไม่เอาเลย เนี่ยพวกเนี้ยแตกไม่เอาเลยเนี่ยอาทิตย์เปิดดูได้ทุกองค์
ครับ
ไม่แตกสวยเดิมเหมือนแตกมาคืน
หนังสวยเลย
กันเอง
อ่ะ43นะอุดหนุนกันครับผม
ตอนแหล่งนี่มันใหญ่สุดตอนนี้ไม่มีที่อื่นแล้วที่อื่นมันก็แบบ
ครับ
สู้ไม่ได้นะโอเคมาแล้ว
เรียบร้อยครับผม
ได้ได้
ครับ
โอเค
เฮงๆครับผมครับไปเลยครับเดินเที่ยวนะครับ
แบ่ง
นี่ ได้มาคิดถึงใครไม่รู้คิดถึงพี่สาธิตก่อนเลยอ่างทองผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองที่บ้าน
อ๋อ
1473ครับ
ครับ
แต่ผมก็ไม่รู้
อ่านไม่ออกมีคนส่งเรียนน้อย
มันก็ทองผมว่าผมดูแล้วมันไอ้นี่เป็นพาบ้าน
1473ครับอยู่
แล้วพระเครื่องไม่มีเลยครับ
คน มันมีหลวงพ่อพรหมพอหลวงพ่อเนี่ยผมเพิ่งเนี่ย
อ่างทอง
งานด่วนผมเองเสียบสินนะพี่เพิ่งไปซื้อมาเนี่ยเมื่อวานเลยเนี่ย
ถ้าอยู่ในชูมือด้วยนะครับ
อ๋อไปได้อย่างอื่นมาด้วยเหรออะไรอ่ะ
พ่อกลวย
อ๋อพ่อกลวย
ขายเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเขามีแค่2 ชิ้นเพราะรื้อ
สบายเลย
นิดหน่อย
ได้ตรงพ่อกลวย
รถสีเหลืองนะครับ 1473
ไม่แต่มันได้กำไรนิดหน่อยพี่ นิดหน่อย
กำไร 4-5 หมื่น
<laughs> ไม่ถึงพี่
อันนี้ 1,000 นะ
ได้พี่แบ่งพี่ไปก็ผมได้มาคิดถึงหน้าใครว่าคิดถึงหน้าพี่เลย
ครับผมครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับพี่สาธิต
ครับเฮงๆครับผมครับ
เช่นกันพี่
1473 อยู่ครับ
ย่องมาเลยครับพี่
สวัสดีครับ เดินรอบแรกหรือว่ากี่รอบแล้ว
ตรงนี้เพิ่งมาเดินพี่มาเดินตรงนั้นหน่อยเดียวครับพี่
อ๋อ อย่าเดินเยอะเดี๋ยวซื้อเยอะ
จริงครับพี่
<laughs> อย่าพยายามเดิน เดี๋ยวนี้บังคับตัวเองให้เดินรอบเดียวพอ
ครับ นี่เหรียญอะไรครับพี่
อันนี้ เอา 1,800
1,800
เปิดเขา2,200หมดอะ
16ได้ไหมพี่
ได้ได้
ได้ไหมครับมีกำไรไหมพี่
นี่เอา
มีเนาะ
ต่อให้แล้วได้เลย หัวหน้าไป1,100นิยมทั้งคู่ก็สวยแหละแค่ จมูกไม่ลบไม่อะไร เพิ่งจะซื้อมาวันนี้แหละ น่ารักดี
1,100กับ
1,100กับ1,600
1,600
เนี่ยเพิ่งจะซื้อมาวางวันนี้เลย
ครับพี่
เนี่ย
อ่ะ ครับพี่
อะไรนี่หน่อยก็เอาไป
ครับ ไม่ได้ไปนครนะพี่เนาะ
ไป ตายซื้อยากบอกเลย ตายนี่แบบเหมือนทรัพยากรเขาน้อยเออเป็นเรื่องจริงนะ
พระมันน้อยนะ
ถ้ามันน้อยเขาก็เลยต้องขายแบบให้เขาเอาตัวรอดอ่ะ
ไปเฮงๆครับพี่อ๋องโชคดีครับพี่สุขภาพแข็งแรงครับผม
โอเคขอบคุณมากจริงๆครับ ครับใช่ครับ
สวัสดีพี่เฮงๆครับผม อันนี้เป็นอะไรทองเหลือง อย่างนี้แพงไหมพี่นี่
เอาแบ่งให้ไป200
100 เดียวพี่
เอาไป150
ให้เฮียเบิร์ดไปได้ทำคอนเทนต์
หัวเทนเอาไป
100พี่
ชุบ หรือลองเทใน150 บาทไอ้100เดียว เป็นงานเหมาบ้านมาไง
ครับพี่
ขนาดเนื้อในเรายังไม่รู้เลยนะ
มันไม่ใช่หรอกพี่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกอันนี้เอาไปใส่ทำคอนเทนต์เวลาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยพี่
เชื่อไหม ไม่ใช่หรอก ใช่ ใช่
เฮงๆครับพี่ครับผมครับ
จ้ะ
โทษนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เห็นคลิปบ่อยเลยเนี่ย
ครับผมครับเฮีย มีช้างเท่าไหร่ครับเฮีย
อะไรครับ นี้1,000ครับ
อ๋อ1,100 6 บาทได้ไหมครับเฮีย
ฮะ
600ได้ไหมครับ
600เหรอ ได้ครับเปิดบิลซะ เห็นถ่ายคลิปทุกวันเลยครับ
ครับเฮีย
โหเห็นทีวิ่งไปต่างจังหวัดเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ อะไรเดี๋ยวผมใส่ก็ได้ครับ
400นะครับ
ครับเฮงๆครับเฮียสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเฮงๆครับผม ดีไหมครับวันนี้ วันนี้บุญมีไหนวัดเขาเหรอ
เขาหมอคอนครับ
แต่ทอดซะได้อะ นี่อะไรครับนี่
เอา6 บาทได้ไหมพี่
4 บาทได้ไหมครับ
เอาแบ่งพี่ไป
เนาะ ไม่รู้ ตอนนี้จะขายได้เปล่าก็ไม่รู้ ครับเฮงๆครับผม คือเดี๋ยวจะให้เฮียเบิร์ดนะครับต้องบอกก่อนให้เฮียเบิร์ดนี่มีกล้องแล้ว นี่เป็นไงใช้กล้องไซส์ดำด้วยสุดยอด เดี๋ยวตอนนี้จะให้เฮียเบิร์ดเดินศึกษาด้วยแล้วก็หัดซื้อ จะได้เป็นนะครับอยู่กับผมมานานนะครับแต่ไม่สนใจนี่จะต้องสนใจจริงๆแล้ว มาเลยเฮียเบิร์ดเดินมา ครับผม สวัสดีครับ
แมน
ดีไหมครับวันนี้
รับ
อะไร ไม่แท้เลย
ไม่แท้หรอคะ
จับพลังกัน
แต่หนูจับพลังแล้วมันแท้นะ ไม่แท้เหรอคะ
<laughs>
พี่สาลีเขาเล่นพระแท้ ใครไปเล่นพระเก๊
ดีคอนเทนต์สนุกดี
ได้ของมาครับพี่
ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นครับผม
โอ้พี่มากี่โมง
บ่ายเกือบบ่ายวันนี้
เมื่อเช้าน้อง
นอนดึก
ผมมันมามันมีพระพวก เหรียญหล่ออ่ะแต่มันบอกเป็นทางชัยนาท3-4 องค์อ่ะบอกเดี๋ยวรอพี่สาธิตรอไม่ไหวมันกลับไปแล้ว
กลับไม่ไหวรอไม่ไหว
กลับไปแล้ว
ครับ แล้วเสาร์นี้ไปไหนครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยพี่เห็นเพราะว่ามีที่สิงห์บุรีป่ะ
มัน สิงห์บุรีแล้วก็อะไรนะเบิร์ต สิงห์บุรีแล้วก็อะไรนะ ปากช่อง
มีพ่ออิน
โอ้โหเจอทางแล้วเฮียเบิร์ต เฮียเบิร์ตเจอทางแล้วอ้าวแท้เก๋ดูดิ กำลังปั้นกำลังปั้น อย่าให้ล่วงนะถามราคาก่อนเลยเท่าไหร่ถ้าล่วงไปแตกหักต้องรับผิดชอบเขา เท่าไหร่ราคาอะไร
ซื้อมา1,000
ซื้อมา1,100อ่ะ อย่าให้ล่วงนะ <laughs> มือจะสั่น แท้เปล่า
ตรวจได้เต็มที่
เอาแล้ว นู่นเขาจับพลังมาแล้วแท้นะเฮียเบิร์ดยังไง
กำลังปั้นเลย
กำลังปั้น อยู่มานานแล้วแต่ไม่สนใจไง
อ๋อ
นี่ตอนนี้เพิ่งจะมาต้องให้สนใจจริงจังแล้วเพื่อจะได้มีเงินมีรถกับเขาบ้าง
รับลูกศิษย์เพิ่มไหมเดี๋ยวผมไปเป็นลูกศิษย์
<laughs>
แท้ครับ
แท้เปล่าเฮ้ยจริงเปล่า
จริง
ไหนแท้น่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ต้องซื้อเขาเท่าไหร่อ่ะ
เขาเรื่อง1,100
ทุน1,100
1,100ผมก็ ไม่กล้าต่อ แล้วต่อไม่ได้ว่าทุนมัน1,100
ให้ ไม่ต้องต่อแล้วให้กำไรผมด้วย
ไม่ต้องต่ออะไรให้กำไรเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้แท้ใช่ไหมเฮียเบิร์ต
ครับ
แท้ชัวร์เหรอ แล้วจริงปะเนี่ย
จริง
ชักไม่มั่นใจแล้วนะ แท้เปล่า ให้กำไรเขาไปเท่าไหร่ ฮะ แท้เปล่ามือจะสั่นดิ อันนี้จับพลังมาเลยใช่ไหม เอาให้กำไรเขาไปที่เท่าไหร่ พระน่ารักดีให้กำไรเท่าไหร่อย่างนี้ให้สมควรให้กำไรเขาเท่าไหร่
200
เอาป่ะ200กำไร200จัดไปแล้วมีตังค์บ้างเนี่ย
ไม่มี
อ้าว
เขาเบิกก่อนเนี่ย
แล้วมึงจะไปขายไงอ่ะมึงขายเป็นป่ะ
ไม่เป็นก็ต้องขายให้เฮีย
ต้องหัดเอาขายให้กู ขายให้กูเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เพราะว่ากำไรก็100 เดียวก็พอแล้ว
นี่โอ้สุดยอด โอเคโอเค โอเคอย่างเงี้ยแท้ถูกต้องนะ วันนี้เฮียเบิร์ดได้100แล้วกำไร100โอ้กูต้องมาออกทุนแล้วก็ออกกำไรมาเอากำไรจะเอากำไรให้มึงด้วย นี่หัดอย่างเงี้ยมันได้เป็น นี่ครับ อันนี้เอากำไรไปเอาพระมาพระเป็นกรรมสิทธิ์ของกูถูกต้องแท้อย่างเงี้ย
ครับ
นี่ครับครับ เดี๋ยวไป
ครับรถเชฟโรเลต
เนี่ยเดินหาบางนานจะให้มันฝึก
ทะเบียน 4 กไก่ทหาร8633
ดูไม่เจอเนี่ยมาเจอนี่
4กไก่ททหารครับ
ไปเฮงๆครับผมโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับผมสวัสดีครับ
8633 กรุงเทพครับเชฟนะครับติดต่อรถด่วนครับ
เป็นไงเฮียเบิร์ด อะไร
ใจว่าเต้นตุ้ม
ฮะเป็นไงบอก
ตอนแรกใจว่า
กล้องนี้ใจเป็นยังไง
ตอนแรกใจก็เต้นตุบตุบเงี้ยเจ้าเด็ก
อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โหนี่ ตื่นเต้นนะคือว่ามันตื่นสนามไงใช่ไหม
คือตื่นเต้นแหละ ตื่นสนาม กำไร100วันนี้ตื่นสนามโอเคเดี๋ยว ทีนี้ต้องหัดเดินเองนะรู้ป่ะหัดเดินเองและยิ่งคืออย่างเงี้ยเรายิ่งซื้อถูกยิ่งดีเข้าใจป่ะ แล้วไม่ใช่แบบว่าบางคนเขาบอกมาซื้อผมซื้อมา 2,000 แล้วเอาให้กำไรหน่อย <laughs> ไม่ใช่ไปจ่ายเขานะรู้ไหม
ครับ
เออ โอเคนะครับวันนี้ก็พอได้ซื้อนิดหน่อยครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ EP นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ